สามารถใช้งานเรียบร้อยแล้วอันนี้เดินเก็บสายไฟเรียบร้อยงานเนียนๆแบบนี้นะครับ รองรับสำหรับ Yamaha r3 และ MT-03 ทุกรุ่นนะครับ เกียร์พร้อมแล้วสุดหล่อพร้อมยางวันนี้มีของเข้านะครับ Yamaha r3 และ MT-03 ตรงนี้เกียร์โยง GIGABIKE Quick Shifter ปลั๊กตรงรุ่นเดี๋ยวไปรีวิวกันสำหรับคันนี้เป็น Yamaha MT-03 นะครับติดตั้งทั้ง Quick Shifter แล้วก็ติดตั้งในส่วนของเกียร์แต่งเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นเกียร์ของ GIGABIKE นะครับเดี๋ยวผมเอาเท้าขึ้นนิดนึงนะครับตัวนี้เนี่ยพร้อมกับเซ็นเซอร์เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อเรา on switch นะครับจะมีสถานะไฟขึ้นตรงนี้นะครับแบบนี้คือแสดงว่าสามารถใช้งานเรียบร้อยแล้วอันนี้เนี่ยเราต่อเป็นปลั๊กตรงรุ่นเดินเก็บสายไฟเรียบร้อยงานเนียนๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามา test กันว่าอยู่บน stand แล้วมันจะปึ้งปังกันขนาดไหนนะครับอ่ะไปเลยนะครับใส่เกียร์หนึ่งนะครับกำแล้วก็ไป อ่ะอันนี้ก็เป็น feel เบื้องต้นนะครับที่ test ให้ดูนะครับ อันนี้เป็น MT-03 นะครับ แล้วก็สำหรับคันนี้เป็น R3 New หรือ R3 เก่าเนี่ย ก็สามารถติดตั้งได้เช่นเดียวกันนะครับ feel ความหล่อมาดูตัวงานกันใกล้ๆนะครับ เป็นอลูมิเนียมขึ้นรูปใหม่ทั้งชิ้นนะครับ ระบบ ซี เอ็น ซี ทั้งระบบแบบนี้นะครับ ปีซ้ายและขวา รองรับสำหรับ Yamaha r3 และ MT-03 ทุกรุ่นนะครับ feel เนี่ยแตกต่างจากเดิมนะครับ ถ้านั่งจะดูสปอร์ตแล้วก็โฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับ เวลาเราเอาขาขึ้นไปด้านบนนะครับ เวลาตัวนี้เนี่ยเราจะรู้สึกถึงความห่างจากเดิมนะครับ เพราะว่าเดิมๆเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ของใหม่จะอยู่บริเวณตรงนี้ได้ความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ยิ่งเป็น R3 ตัวใหม่นะครับแฮนด์จับล่างเรียบร้อยแล้วเวลาขับเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ ถามว่าเมื่อยขึ้นไหมเมื่อยขึ้นแน่นอน แต่ว่าสปอร์ตขึ้นไหมหล่อขึ้นแน่นอนนะครับวันนี้ก็มีพร้อมบริการแล้วที่ OR6D Original ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็น shifter รองรับทั้งเกียร์เดิมแล้วก็เกียร์แต่งนะครับไม่ใช่มีแค่ MT-03 หรือ R3 นะครับมีทุกรุ่นนะครับ หกห้าศูนย์ เอฟ หกห้าศูนย์ อาร์ ห้าร้อย อาร์ สิบห้า มีครบๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นของแต่งตัวไหนลองสอบถามเข้ามาดูนะครับ แล้วก็มีบริการปรับเซตจูนติดตั้งที่ OR6D Original นะครับ ใครทำไม่เป็นวิ่งมาที่นี่มีของพร้อมจบครับผม